ท่านผู้ชมฮะอยากจะพูดถึงเรื่องของงานบุญสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือใครที่เป็นชาวพุทธเนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านควรจะต้องฟังการเทศน์มหาชาติ เทศน์มหาชาตินี่มีทั้งหมด 13 กัน
ค่ะ
นะฮะเทศน์มหาชาติคืออะไรทราบไหมฮะท่านผู้ชมฮะคำว่ามหาชาติเนี่ยก็คือมหาเวสสันดรชาดก
อืม
มหาเวสสันดรก็คือพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูที่นี่ฮะที่วัดหนังราชวรวิหารอยู่ที่เขตจอมทองกรุงเทพมหานครที่นี่เนี่ยในช่วงวันสองวันเนี่ยเขามีการจัด เทศน์มหาชาติกันนะครับถ้าพูดถึงการเทศน์มหาชาติเนี่ยเป็นประเพณีไทยที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหย้อนกลับไปนู่นเลยฮะคุณโอฮะสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีการเทศน์มหาชาติอยู่นะครับเชื่อว่าถ้าได้ตั้งใจไปฟังเทศน์มหาชาติจนจบในวันเดียวแล้ว
ค่ะ
จะได้เกิดนะฮะในยุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ที่เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป
อืม ค่ะ
นะฮะที่วัดหนังนี่เขาจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะฮะอานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติจะมีอะไรบ้างที่ผมพูดมาเมื่อกี้แค่บางส่วนนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังจากหลวงพ่อนะฮะพระวิเชียรโมลีท่านรองเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหนังนะครับท่านก็มีเมตตาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันครับ
การเทศน์มหาชาติ ถือว่าเป็นงานบุญกุศลอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญ การกุศลต่างๆที่มีในพุทธศาสนาอย่างเช่น งานกฐิน ก็ถือว่าเป็นพิธีทำบุญอย่างหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ เทศมหาชาติก็เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่ง ซึ่งได้ปฏิบัติกันมายาวนาน ตั้งแต่ครั้งอดีตกาล เพราะว่า เชื่อกันว่าเทศมหาชาตินั้น มีผลมีอานิสงส์ ดังที่ปรากฏในพระคัมภีร์ว่า สมัยหนึ่งนั้นพระมาลัยมหาเถระ พระมาลัยนั้นเป็นพระเถระผู้มีฤทธิ์ สามารถที่จะ เหาะขึ้นไปสวรรค์ก็ได้ ลงไปเยี่ยมชมนรกก็ได้ เมื่อครั้งที่พระมาลัย ขึ้นไปบนสวรรค์นั้น ก็ได้ไปเจอกับ เทพบุตร ก็คือศรีอริยเมตไตรเทพบุตร จึงได้สนทนาธรรมกัน แล้ว ศรีอริยเมตไตรเทพบุตร จึงได้ มีเทพองค์การว่า ในอนาคตกาลนี้ศาสนาของ พระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะต่อจากศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานี้ ในสมัยนั้น ผู้คนก็จะอยู่กันอย่างสงบสันติสุข แล้วทุกคนก็หน้าตาสะสวย ขนาดที่ว่า ผู้หญิงนี่ เมื่อลงจากบ้านแล้ว จำหน้ากันไม่ได้เพราะสวยเหมือนกันหมด แล้วก็อยากได้อะไรก็ปรารถนาเอานึกเอา ไปอธิษฐานเอาที่ต้นกัลปพฤกษ์ก็จะได้สมปรารถนา แม่น้ำลำคลองก็น้ำเต็มลำคลองหมดเลย แผ่นดินก็ราบเรียบเป็นหน้ากลอง เรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่คนมีความสุขอยู่กันอย่างสงบสุข และถ้าใครปรารถนา จะได้เกิดในศาสนาของพระองค์ ก็จงฟังธรรม เทศมหาชาติเวสสันดรชาดกให้ครบ เมื่อฟังธรรมจนครบแล้ว และก็ได้สร้างกุศลอย่างอื่นร่วมด้วย และก็ไม่ได้ทำบาปทำเวรทำกรรมอะไรไว้มาก เมื่อถึงคราวตายจากโลกนี้ ถึงยุคของศาสนาพระศรีอริยเมตไตร ก็จะได้ไปบังเกิดในยุคนั้น แล้วก็จะได้ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม แล้วก็จะได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน นี้คืออานิสงส์ ของการ มาฟังเทศมหาชาติ และยิ่งไปกว่านั้น สาเหตุที่ทำให้เทศมหาชาตินั้นเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็เพราะว่า เราไปฟังธรรมอย่างอื่น ก็ได้บุญกุศล ได้ความรู้ได้ความเข้าใจก็จริง แต่เทศมหาชาตินั้นจะคลึกครื้น กว่าอย่างอื่น บางที่บางแห่งมีการเทศแหล่เป็นทำนองกระแสเสียงไพเราะเพราะพริ้ง แล้วก็ยังประดับศาลาตกแต่ง ด้วยผลไม้ดอกไม้ หรือต้นไม้ประการต่างๆให้ดู สวยงามและก็ดูคลึกครื้น การฟังเทศมหาชาติ จึงเป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้ และ การฟังเทศมหาชาติชาดกนั้น เป็น คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้จริงๆมีในพระไตรปิฎกจริงๆซึ่ง มูลเหตุที่พระองค์ได้ตรัสเรื่องเทศมหาชาตินั้น ก็คือเมื่อพระองค์ได้เสด็จออกผนวดได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าแล้ว และได้ไปเผยแผ่หลักธรรมคำสอนแก่พระเจ้าพิมพิสารแล้ว ต่อมาพระองค์ได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัส เมื่อได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์แล้ว ก็ได้แสดงธรรม แก่พระประยุรญาติของพระองค์ เมื่อแสดงธรรมแล้ว พระองค์จึงได้ปรารภเรื่อง มหาชาติเวสสันดรชาดกนี้ ดังนั้นเวสสันดรชาดกนี้ จึงนับว่า เป็นพระพุทธพจน์เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ อย่างแท้จริงส่วนหนึ่งด้วย การฟังเทศน์มหาชาติ จึงมีผลมีอานิสงส์เช่นนี้ ว่ากันว่าถ้าใครตั้งใจฟังเทศน์มหาชาติจนจบ แล้ว ได้บำเพ็ญกุศลส่วนอื่นด้วยและไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรไว้มากเกินไป เมื่อตนตายเพราะกายแตกจากโลกนี้ ก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และเมื่อถึงศาสนาของพระองค์แล้วก็จะได้กลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม ก็จะได้สำเร็จธรรม จึงอยากจะขอเจริญพร เรียนเชิญญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเวสสันดรชาดก และมีโอกาส ที่วัดที่ใกล้บ้านหรือวัดที่ตนนับถือ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม เมื่อมีโอกาสก็ขอเชิญ ไปฟังธรรม ร่วมสร้างบุญกุศล แก่ตนเอง หรือ หากอยากจะมาฟังที่วัดหนัง ก็มีการ จัดให้มีการแสดงธรรมทุกปี หลังลอยกระทงได้1 อาทิตย์ ก็คอยติดตาม ข่าวจากเพจของวัดหนัง หรือใครอยากจะฟังย้อนหลัง ก็เข้าไป กดติดตามฟังจากเพจของวัดหนังก็ได้ หรือหากวัดอื่นที่อื่น ท่านมีการแสดง ก็สำรวมจิตใจเข้าไปตั้งใจฟัง ก็เป็นบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็ขอเจริญพรเชิญท่านทั้งหลาย ได้สนใจใฝ่ใจ ตั้งใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับ เวสสันดรชาดก และได้ พิจารณาน้อมเอาหลักธรรมคำสอนที่มี จากการฟังธรรมเวสสันดรชาดก อย่างเช่น เรื่องการบริจาคทาน เรื่องการให้อภัยทานเป็นต้น น้อมนำมาไว้ในจิตใจของตน แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเหล่านั้น ก็จะเป็นการอบรมจิตใจของตน ให้เป็นคนที่ปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว และยินดีในการบริจาคทาน อันเป็นกุศลแก่นสารของตนสืบไป ขอเจริญพร
การเทศน์มหาชาติเนี่ยนะฮะทั้ง 13 กันเรียกว่าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดไม่ใช่ฟังอย่างเดียวแต่ฟังแล้วก็นำมาปฏิบัติใช้ครับคุณโอ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางวัดหนังนะคะเขาได้มีการจัดเทศมหาชาติเนี่ยทั้งหมด 2 วันด้วยกัน
ครับ
ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะ และวันนี้รวมทั้งหมดเนี่ย13 กัน เมื่อวานเนี่ยเทศไปแล้ว 7 กันค่ะ เปิดกันแรกด้วยกันของทศพร โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิเชียรโมลี ท่านรองเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหนังนะคะ ใครที่พลาด เมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้ค่ะ
ครับ
ที่เพจ Facebook นะคะ วัดหนังราชวรวิหาร อยากชวนนะคะ ให้ไปฟังกันจริงๆ เพราะว่าฟังสนุกไม่เหมือนฟังเทศทั่วไปแน่นอน พระท่านจะมีสวดเป็นทำนองไพเราะอย่างหลวงพ่อท่านบอกจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบางช่วงบางตอนของการชูชกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเทศไปแล้วเมื่อวานนะฮะการชูชกเนี่ยนะครับพระอาจารย์สาริกาปัญญาทโรท่านเป็นผู้เทศนะฮะ ในช่วงที่เราจะให้ฟังกันเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่นางอมิตดาเป็นเมียสาวแสนสวยของชูชกครับเตรียมของให้กับชูชกเพื่อเดินทางเข้าไปในป่าอันนี้สนุกนะฮะแล้วก็ฟังแล้วไพเราะด้วย ลองฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ
วันนั้นนางอมิตดาสาวสี เมื่อจะตกแต่งเสบียงกรังให้สามี เพื่อจะให้สามีนั้นเดินทางไกล อเท่าสิ่งใดเจ้าก็ได้หาสิ่งนั้นทุกสิ่งสัตว์เสพสัตว์เจ้าจะเดินทาง ทั้งลูกเดือยเข้าฟาง <coughs> ต่างๆไม่อย่างเดียว อันมีประกอบไปด้วยของเดินป่า ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเม่าข้าวพองเป็นของเดินป่าถั่วงาสาคูข้าวตูข้าวตากหลากหลากไม่น้อยที่ใส่น้ำอ้อยอร่อยดีล้ำน้ำผึ้งหวานฉ่ำน้ำตาลหวานเฉื่อยเหน็ดเหนื่อยแก้ร้อนผ่อนลงถุงไถ่ยัดใส่ย่ามละวะหนักหนาซับซ้อนที่ไหนกินก่อนผ่อนไว้ข้างบนที่ไหนเมื่อจนจะกินกลางทางจัดไว้ข้างล่างต่างๆสารพัดพรามณสาอาโรเจสีจึงบอกแก่ท่านตาพรามว่าเสบียงเครื่องยามก็พร้อมเสร็จอยู่ทวนที จะไปก็เสียเดี๋ยวนี้เร็วๆเข้าอย่าอูไอ้คนอื่นมันรู้จะไปสู่เสียก่อนจะเสียทุนร้อนข้าวของเครื่องเสบียง กินสิ้นเสียไปเปล่าๆ
นี่ร้อยกรองร้อยแก้วมาหมด
เป็นยังไง มาครบมาแบบยกกันมาทุกรูปแบบนะคะเป็นยังไงคะสนุกไหมคะนี่แค่เบาๆนะคุณเป้
ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ลีลาการเทศของพระอาจารย์ด้วยนะคะซึ่งที่ฟังไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเทศมหาชาติส่วนเมื่อวานนี้ใครที่พลาดค่ะไปติดตามย้อนหลังได้นะคะที่เพจวัดหนังราชวรวิหารและสำหรับวันนี้ค่ะจะมีที่วัดหนังเนี่ยจะมีการเทศอีก6กันด้วยกันนะคะโควิดแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปร่วมฟังสดๆที่วัดก็สามารถรับชมสดๆผ่านไลฟ์สดได้ค่ะที่เพจวัดหนังนะคะวันนี้นะคะเริ่มเทศเวลา
อืม อืม ครับ
9:30 น.อย่างที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสบอกค่ะว่ามีทุกปีใครที่พลาดปีนี้
อืม
ไปติดตามได้ในปีหน้าหลังวันลอยกระทง1อาทิตย์ติดตามได้ที่เพจวัดหนังค่ะ